เช้านี้ครับมากับ Honda Civic FB นะครับ สาย Honda ต้องมาร้าน PJ แอร์รถยนต์นะครับ เพราะ Honda เป็นรถที่ทำแอร์นะครับ ต้องมีสเปคต้องรู้นะครับ แล้วก็ต้อง ใช้ เรียกว่าอะไรอะไหล่ต่างๆเนี่ยต้องคุณภาพนะครับ ไม่งั้นเย็นไม่ฉ่ำนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็นพวกสายซิ่งก็จะรู้นะว่า โอ้โห รถวิ่งไม่ออกอะไรเงี้ยครับเพราะรถพวกนี้มันค่อนข้างจะ sensitive นะครับ การซ่อมบำรุงหรือการดูแลต่างๆนะครับจำเป็นต้อง รู้ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Civic FB นะครับ เป็นอะไรนะครับผมแต่ที่แน่ แอร์ไม่เย็น <laughs> Honda Civic FB นะครับผมอันนี้ แอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นเลย ก็ เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบนะครับ รถมีการเติมน้ำยาแอร์มานะครับ จะเห็น เป็นวาล์วๆเลยนะ เวลาเราดึงหัว copper ปึ๊กนะมันก็กระดงกระเด็นบ้างนะครับ ตัวนี้ ชุดคลัตช์เริ่มห่างแล้วนะครับ ชุดคลัตช์เริ่มห่าง ตอนมาพัดลมหมุนดีปกตินะครับ ดูจุดอ่อนของเขาแล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ยังไม่รั่วนะครับ ตอนนี้ ยังไม่รั่ว ถ้ารั่วมันจะแฉะหมดเลยนะครับ เพราะว่า FB นะครับ แผงคอนเดนเซอร์เขาชอบรั่ว ถ้าตันนะครับจะรั่วเลย ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการถอด ตรวจเช็คตู้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จุดอ่อนเขาด้วยเช่นกันนะครับ ตัวตู้แอร์ ตอนนี้เราก็ทำการนะครับ ถอดเปลือกข้างออกมาแล้วก็ตามคาดโรคประจำตัวเขา จริงๆต้องบอกว่า Honda ทุกตัวเลยนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ น้ำมันเยิ้มอยู่นะครับ ข้อต่อรั่วนะครับผม แต่ว่าก็จะมีความสุ่มเสี่ยงก็คือน็อตเป็นสนิมนะครับผม ปกติ Honda นี่น็อตมันจะไม่ค่อยเป็นสนิมนะ เพราะว่าเป็นน็อตอย่างดีนะครับ ชุบซิงค์อย่างดีเลย แต่นี้หัวเป็นสนิมหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าล้างตู้มาหรือเปล่านะนี่ เอาเดี๋ยวถอดออกมาดูก็รู้นะครับผม ขอเวลาถอดตู้ออกมาก่อน อันนี้ก็นำตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับ ก็เห็นชัดเจนเนาะนี่ครับเยิ้มเลย น้ำมันคอมเพรสเซอร์มารวมกันตรงนี้นะครับผม ตู้นะครับผ่านการล้างมาแล้ว ตกค้างนะครับขาวๆ ก็ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับถ้าฉีดน้ำนะครับลงน้ำยาฉีดน้ำแล้วเนี่ย ถ้าตัวนี้มันกร่อนเลยนะครับก็คงต้องเปลี่ยนตู้นะครับ แต่ถ้าล้างแล้วไม่กร่อนนะครับก็ จะใช้งานต่อก็ได้นะครับยังไงเดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้ก็ทำการทดสอบนะครับล้างก่อนนะครับ ล้างเพื่อดูพื้นผิวของตัวเนื้อตู้นะครับก็จะเห็นว่า คีบนะครับ ล้มแล้วแตกแล้วนะครับ คีบเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ไม่รั่วนะตัวตู้เนี่ยไม่รั่วนะครับมันรั่วที่ตัวข้อต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องทำการแจ้งลูกค้านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะอยู่ที่ดุลพินิจลูกค้านะครับว่า จะใช้งานต่อหรือว่าเปลี่ยนเลยนะครับหรือว่าจะ ตรวจสอบทั้งระบบนะครับเพราะว่าตัวนี้น้ำมันคอมขาดนะครับ แห้งแกรกนะครับผม น่าจะรั่วมานานแล้วนะครับน่าจะเติมเกิน3รอบแล้วนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ในระบบมันขาดนะครับ อันนี้นะครับช่างเจก็ทำการแจ้งลูกค้านะครับแจ้งลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าตู้แอร์นะครับผม สามารถยังใช้ได้อยู่นะ มันแต่ว่ามันผุแล้วนะครับผม จะล้างนะครับเปลี่ยน O-ring นะครับและใช้งานก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นเพียงแค่การล้างตู้นะครับถ้าเกิดใช้ไปแล้ว3เดือน6เดือนเกิด มันรั่วเนาะเพราะว่าเนื้อมันเริ่มไปแล้วนะครับจะได้ไม่เคืองใจกันนะครับกับอีกเคสหนึ่งก็คือ เปลี่ยนตู้เลยนะครับตู้ตามสเปคที่ ช่างเจแนะนำนะครับก็คือเป็นตู้นำเข้าเกรด A เลยนะครับทุกอย่างนะครับสามารถรันได้เต็ม 100% เหมือนตู้แท้นะครับค่ามาตรฐานคือ 5-8 องศานะครับ ก็ลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่า กลัวว่าใช้ไปแล้ว ไม่นานแล้วตู้รั่วต้องมาเสียตังค์ซ้ำสองนะครับผมการเปลี่ยนตู้แอร์นะครับถ้าเป็นตู้สเปคที่ช่างเจแนะนำเนี่ย ตัวตู้แอร์นะครับ ประกัน2ปีนะครับผม ประกันงานประกอบ1ปีนะครับหมายความว่าใน1ปีตู้แอร์มีปัญหา นะครับ ลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่สลึงเดียวเลยนะครับไม่ว่า O-ring จะเสียนะครับ O-ring จุดนี้เสีย O-ring จุดข้อต่อเสียตัวตู้เสียหรือช่างเจขันน็อตไม่แน่นเกิดการรั่ว นะครับ ใน1ปีเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับลูกค้าสบายใจได้เกิน1ปีไปแล้วนะครับเกิด ตู้รั่วนะครับ ตู้รั่ว อันเนี้ยช่างเจสามารถเคลมตู้ใหม่ให้ได้เลยนะครับเป็นตู้ใหม่เลยนะครับผมแต่จะมีค่าบริการเรื่อง การถอดนะครับการถอดประกอบและค่าน้ำยาแอร์นะครับซึ่งตรงนี้ราคาไม่ได้สูงมากอะไรอยู่แล้วนะครับรู้ๆกันอยู่ ก็ถ้าเลือกสบายใจก็เปลี่ยนนะครับผมดังนั้นลูกค้าเลือกสบายใจนะครับ ดังนั้นเปลี่ยนตู้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตู้นำเข้าเกรด A ให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่ทางเจก็ นั่งนะครับเอาไปล้างมานะครับนั่งขัดนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าเนี่ยการที่เราปล่อยให้น้ำยาแอร์ขาดบ่อยๆแล้วไม่ตรวจเช็คเนี่ย รถที่เป็นพวกตระกูล ที่เป็นข้อต่อนะครับไม่ว่าจะนิสสันมัดนะครับฮอนด้าทั้งหมดเลยนะครับ พวกนี้เป็นข้อต่อแยกนะครับ เวลามันรั่วเนี่ยบางทีมันรั่ว ข้อต่อนะครับตาม O-ring ต่างๆเพราะว่า O-ring มันแข็งมันเสื่อมสภาพเนี่ย น้ำมันคอมนะครับเวลามันโดนอยู่กับความชื้นอยู่กับน้ำเนี่ย มันกลายเป็นกรดนะครับ เห็นไหมนะครับเนี่ย เริ่มเป็นร่องแล้วนะครับเป็นตามมดแล้ว พวกนี้ แต่มันไม่ได้ว่าอยู่ในช่วง O-ring นะ มันอยู่ระหว่างหัวท้ายของ O-ring เห็นไหมครับ ถ้ามองดีๆจะเห็นเป็นทิวของหลุม O-ring อยู่นะครับ ข้อต่อนี้ก็จะต้องนั่งขัดนะครับนั่งขัด ให้เอี่ยมเลยนะครับ ภายในให้เอี่ยมนะครับเนี่ย แล้วก็ นำไปใช้งานนะครับ แต่ถ้าใช้ไปแล้วนะครับเกิดมันรั่วโอลิงอีกนะครับเนี่ย ก็ต้องยกข้อต่อใหม่นะครับ ยังไงใครที่ใช้รถนะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับให้รีบดูนะครับถ้ายิ่งเป็น Honda นะครับบอกได้เลยว่า Honda เป็นข้อต่อนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับผม ทุกรุ่นเลยนะครับจะเป็นข้อต่อนะครับ หมายความว่าเนี่ย expansion valve นะครับวาล์วอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วจะมีข้อต่อเยื้องเข้ามานะครับพวกนี้วาล์วมันฉีดนะครับ มันฉีดมันเย็นนะครับพวกโอลิงมันจะแข็งไวนะครับเสื่อมไว นะ ใครใช้ Honda ก็ถ้าแอร์ไม่เย็นปุ๊บบอกช่าง เช็คด้วยสมมติว่ามันรั่วจุดอื่นอะไรก็แล้วแต่ให้เขาเช็คตู้ด้วยนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าให้เช็คตู้เช็คข้อต่อตู้ด้วยนะครับ อาจจะเปลืองตังค์ขึ้นมาหน่อยแต่ว่า ถ้า ให้ดีมันก็ควรต้องเช็คนะครับไม่งั้น มันจะเสียหายนะครับอันนี้ยังพอที่จะ นั่งขัดให้ มันดีขึ้นได้นะครับใช้งานต่อได้ครับแต่มันกินลึกไปมากกว่านี้นะครับ ได้ยกข้อนี้ใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ขัดนะครับจนช่างเจคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ปากหลุมนะครับ อันนี้มันลึกนะครับอันนี้ปากหลุมมันลึกนะครับ ด้านในก็ยังพอมี พอมองเห็นเนาะ แต่มันจางลงแล้วครับหน้าเรียบแล้วนะครับ อนาคตนะครับเกิดมีการรั่วตรงเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวช่างเจจะใส่น้ำยา UV ให้นะครับ สมมติว่าใช้ไปแล้วนะครับสัก ปีนะครับสักปีหนึ่งนะครับแล้วเกิดมันน้ำยาหายนะครับก็มาเช็คนะครับ เช็คดูว่าไอ้ตรงนี้นะครับมีคราบเขียวๆไหมถ้ามีน้ำมัน UV ก็ต้องเปลี่ยนไอ้ข้อนี้นะครับผม อันนี้น่าจะใช้ได้นะช่างเจมค่อนข้างมั่นใจอยู่นะครับว่า มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ มันไม่ใช่เป็นอุปกรณ์ที่เราถอดกันบ่อยนะครับจุดนี้ อย่างนั้นถ้าใส่ไปแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับถ้ามันรั่วก็ค่อยเปลี่ยนทีหลังนะครับ อันนี้ไปหลังร้านมานะครับพอดีไปเจอข้อต่อนะครับเป็นของ รุ่นมันนี่แหละนะครับแต่ว่าเป็นข้อต่อติดมากับตู้ของทางเดนโซคูเกียนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะทำความสะอาดตรงข้อต่อนะครับ จะใส่แทนของติดรถมานะครับ ที่มัน เป็นตามดนะครับ พอดีช่างที่ร้านมีเดี๋ยวเราแถมให้ลูกค้าฟรีๆนะครับผมเพราะว่า เรียกว่าไงชดเชยให้ลูกค้าแล้วกันเพราะว่าพอดีช่างเจลืมนะครับว่ารุ่นนี้นะครับมันมีโฟม ก็เลยพันโฟมตรงนี้ไว้นะครับมันก็เลยไม่สวย นะครับ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับมันอยู่อย่างนี้นะครับมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ แต่แค่ว่ามัน เห็นเนื้องานแล้วมันโอ้ <laughs> อันนี้เป็นความผิดของช่างเจเองนะครับไม่ได้ดูนะครับดูไม่ดีนะครับว่ามันมีโฟมตัวนี้มาให้ ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดนะครับให้มันดูดีๆหน่อยนะแล้วก็ใส่แทนของเดิม นี่นะครับก็ได้ตู้แอร์มาแล้วนะครับผมไปเบิกมาให้แล้วนะครับเป็นตู้นำเข้านะครับนี่เป็นตู้แท้ติดรถนะครับ ทุกอย่างนะครับอยู่ตามตำแหน่งเดิมนะครับหัวเซ็นเซอร์นะครับ อยู่ในล็อกที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับผม หัวเซ็นเซอร์ปักล็อกเดียวกันนะครับผม ระยะเดียวกันทุกอย่างเป๊ะๆนะครับ ตัวทูบนะครับ ตัวคีบนะครับ เป็นคีบบ้างนะครับ ลดการเกาะตัวของน้ำนะครับ เห็นเงาวิ่งวิ่งนะครับ เป็นเส้นๆบ้างๆนะครับ ของติดรถนะครับ ของแท้นะครับผมติดรถเลยละกันนะครับ เรียกของแท้ติดรถละกันนะครับ เป็นบ้างเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ตู้นะครับ แต่เราเรียกว่าตู้นำเข้าเนาะไม่โกหกลูกค้าว่าตู้ทงตู้แท้อะไรนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยเอามานั่งดูเนี่ยต่างกันก็แค่โฟม นะครับพอต่างกันที่โฟมนะครับผม เดี๋ยวเราทำการประกอบนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับช่างเจล้างทำความสะอาดได้แค่นี้จริงๆนะครับ นี่มันติดแน่นมากนะครับผม โอเคนะครับจะทำการประกอบแล้วครับ ตอนนี้ช่างเจทำการนะครับ ประกอบยึดท่อเรียบร้อยนะครับผมเหลือทำ mark ลืมเปิดแฟลชนะครับ ประกอบเรียบร้อยครับ เหลือ ทำ mark สีนะครับผมว่ามีการแกะจุดนี้นะครับผม ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อัดแรงดันนะครับ อัดแรงดันเช็ครั่วทั้งระบบนะครับ ดูนะครับอัดที่300 psi 300 นิดๆด้วยซ้ำนะครับ เข็มนิ่งเลยนะครับ นะครับ300 นิดๆนะครับผม เข็มนิ่งไม่ลดนะครับ ไม่มีการรั่วนะครับ300 psi นะครับ ให้ดูขีดบนก็ได้ครับ ดูขีดบาร์นะครับ อยู่ระหว่าง ขั้นกลาง2ขีดเล็กนะครับ ไม่นิ่งๆนะครับ ไม่มีการรั่ว อันนี้ก็เป็นการเช็ครั่วเบื้องต้นนะครับ ว่าโอเค งานประกอบนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรลูกค้าไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ตู้แอร์ยังไม่ผ่าน การใช้งานนะครับ ยังมีน้ำมันคั่นหัวท้ายนะครับ วิธีนี้ใช้เช็คได้เชื่อถือได้ 95% เลยนะครับผม อีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นการ vacuum ซึ่งจะเป็น กรรมวิธีในขั้นตอนต่อไปนะครับผมเพราะมันต้องทำอยู่แล้วนะครับ การ vacuum เป็นการเตรียมพื้นฐานก่อนที่จะเติมน้ำยาแอร์ อันนี้ครับ อันนี้จะเป็น UV นะครับน้ำมัน UV ไว้สำหรับ ใช้ตรวจสอบในกรณีเกิดการรั่วซึมนะครับ ซึ่งรถรุ่นใหม่ๆ จะนิยมนำมาใส่กันแล้วนะครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆนั้นจะ ใช้น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ น้อยลงนะครับ แล้วรูปแบบ แผงนะครับตู้อะไรพวกนี้มันจะเป็น micro tube ซึ่งจะเป็นรูเล็กๆนะครับถ้าเกิดบางทีมันเกิด การรั่วซึมเนี่ยแล้วน้ำมันมันไปอุดเนี่ย การอัดรั่วหรือการ vacuum เช็ครั่วเนี่ยมันจะไม่เจอนะครับเมื่อน้ำยาแอร์หายนะครับแล้วเราไปเติมนะครับแล้วอยู่ได้ไม่นานนะครับแล้วมันหายอีกเนี่ย อันนั้นแหละครับต้องมาตรวจสอบว่าอะไรมันรั่วนะครับ ถ้าอัดเช็ครั่วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เจอนะครับผมดังนั้นเขาจึงใส่ UV มานะครับรถรุ่นใหม่ๆเริ่มนำมาใช้กัน หลากหลายยี่ห้อแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้กำลังไล่ลมต่างๆตรวจสอบดูอยู่นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับไฟไม่มีไฟ check engine ค้างแต่อย่างใดนะครับทุกอย่าง นะครับปกตินะครับผม ก็เทียบค่าเซ็นเซอร์กันก่อนเลยนะครับอุณหภูมิที่ผมยืนอยู่นะตอนนี้ก็คือ32องศานะครับ 31.9 นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วพอๆกันนะครับผม วันนี้ร้อนแล้วนะครับ เมื่อเช้านะครับยังไม่ร้อนนะครับผมหาแดดไม่ได้เลยตอนเช้านะครับตอนนี้แดดมาแล้วนะครับเนี่ย แดดออกนะครับผมร้อนตับระเบิดนะครับ ขนาดเปิดลมไล่ยัง 33.6 เลยครับลมที่ออกมานี่ ร้อนกว่าลมที่ผมยืนอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเติมน้ำยาแอร์กันละนะครับ นี่เทียบเซ็นเซอร์เสร็จละ อันนี้เราก็ นำขึ้นมาชั่งบนกิโลแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ calibrate เป็น0นะครับผม เดี๋ยวนี้จะชั่งเติมตามสเปคนะครับเป็น R134A นะครับถังฟ้าปกตินะครับ มาเดี๋ยวเรามาเติมน้ำยาแอร์กันนะครับหลังจากไล่แล้วนะครับช่างเจไล่อากาศแล้ว วันนี้เติมแบบ แก๊สนะครับผมวันนี้ไม่ได้รีบนะครับเติมแบบแก๊ส อันนี้ไม่มีน้ำยานะครับคอมเพรสเซอร์จะไม่ทำงานนะครับ น้ำยามันยังไม่ถึง 50 psi นะครับ คอมเพรสเซอร์จะยังไม่ทำงานนะครับนี่เห็นไหม ทำแล้วนะครับ เมื่อแรงดันนะครับเกิน 50 psi นะครับ คอมเพรสเซอร์จะทำงานนะครับผม ก็ปล่อยให้เต็มนะครับเต็มก่อนแล้วเรามาดูกันว่าความเย็นนะครับค่าแรงดันต่างๆจะเป็นอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับเข้าสู่ระบบเต็มแล้วนะครับก็รันระบบมาแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับท่อเริ่มมีไอน้ำนะครับเริ่มมีไอน้ำเริ่มเย็นแล้วนะครับ ค่าแรงดันนะครับ ค่าแรงดันต่างๆนะครับ ก็นี่แหละครับที่ยังเจบอกว่ามาตรฐานนะครับ ก็จะเห็นเกือบทุกคลิปดีกว่านะครับ ทุกคลิปเลยดีกว่า low pressure นะครับ จะอยู่ 28 29 นะครับ โดยประมาณนะครับ มันมีแปรผันบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าทาง low pressure นั้นถูกควบคุมโดย expansion valve นะครับ high pressure นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 190 psi นะครับ ทำงานที่ speed 1นะครับ พัดลมทำงานเพียงแค่ speed 1นะครับ เห็นว่ามันหมุนเฉยๆนะครับ ตอนนี้เติมตามสเปคทุกอย่างของทุกอย่างตามสเปคนะครับ เห็นไหม low ต่ำ high ต่ำ ท่อมีไอน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดเดือดน้ำยาแอร์ไม่ใช่ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิน้ำยาแอร์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ0องศานะครับ ตัวน้ำยาแอร์นะครับ อยู่ที่0องศา ดังนั้นที่ช่างเจบอกว่า แอร์จะเย็นไม่เย็นคือเปิดพัดลมเลยครับ เปิดแอร์เปิดพัดลมเลยครับ เปิดสุดเลยนะครับ แล้ว run สักแป๊บหนึ่งมาจับท่อเส้นนี้นะครับ มันจะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เย็นจนเรารู้สึกว่าปวดข้อมือได้นะครับ ถ้ามันเย็นเจี๊ยบจนปวดข้อมือได้ แสดงว่าน้ำยาแอร์ท่านยังมีอยู่ในเกณฑ์นะครับ ถ้ามีมิเตอร์นะครับก็ตรวจวัดได้เลยนะครับ ลมส่งก็อยู่มาตรฐานคือ 5-8 องศานะครับ ตัวนี้อยู่ 5.1 แล้วนะครับ เดี๋ยวช่างเจจะลองวัดให้ดูว่า เฮ้ย น้ำยาเนี่ย มันอยู่ประมาณ0องศาจริงไหมนะครับ ถ้าน้ำยาอยู่0นะครับ บวก5คือค่าตกค่อมนะครับ ท่อเส้นนี้จะมีความเย็นที่ประมาณ 5 องศานะครับ จะมีความเย็น 5 องศา แต่ทีเนี้ย การที่จะเอาเทปกาวมาพันเนี่ย มันคงพันไม่ได้นะครับผม ดังนั้นช่างเจจะเอาแค่คีบพอประมาณนะครับ ดังนั้นก็จะบวกไปจาก 5 องศาบวกไปสักประมาณ 4 นะครับผมพอมีไอความร้อนของเครื่องนะครับ ถ้าวัดท่อเส้นนี้มันจะได้ที่ประมาณ 9 องศานะครับ จริงไหมนะครับ จริงไม่จริง เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ มาครับเรามาเตรียมเครื่องมือนะครับ ตอนนี้ นะครับเซ็นเซอร์เราก็ตรวจจับใกล้เคียงกันหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ หนีบเซ็นเซอร์เลยนะครับผมแบบบ้านๆเลยนะครับผมตรวจวัดนะครับเป็น superheat นะครับผม เป็น superheat ว่าเอ้ยจริงไหมวะ ไอช่างหน้าอ่อนนี่มันพูดไปเรื่อยหรือเปล่าฮะ ว่าตรงนี้มันจะต้องได้ ประมาณ 9 องศานะครับ บวกไปนะครับผม จริงๆมันต้องอยู่ 5 นั่นแหละ แต่ว่า ห้องเครื่องมันร้อนแล้วเราไม่ได้ มีอะไรป้องกันอุณหภูมิความร้อนนะครับ ดังนั้นตัวเลขตรงนี้มันจะต้องคาดเคลื่อนค่อนข้างเยอะนะครับ อ้าวระบบตัดซะละนะครับ หนีบลำบากเท่านั้น เดี๋ยวจะพยายามหนีบแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างเจขอเวลาหนีบแป๊บหนึ่งนะครับจับโทรศัพท์แล้วทำการหนีบมันลำบาก ตอนนี้ก็หนีบประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวช่างเจจะเอา ผ้านะครับ การลมร้อนนะครับเพื่อจะให้ได้ ข้อมูลนะครับให้ได้ความร้อนความเย็นของ ท่อเนี่ย จริงไหมมันจะอยู่ประมาณ9องศาจริงไหมนะครับมันถึงจะเย็นจืดเลยนะครับจริงๆมันเย็น5นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้นะครับช่างเจก็เอานะครับเอาผ้ามา พันไว้ก่อนนะครับผม นี่ตรง center อยู่ไงอยู่งั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพันผ้าแล้วก็เริ่มขบวนการนะครับตรวจสอบนะครับเดี๋ยวรันระบบใหม่ให้ดูนะครับว่าตัวเนี้ยนะครับมันจะลงมาอยู่ที่ประมาณ9องศาจริงไหมนะครับอย่างไรนะครับผม ตอนนี้หนีบใหม่นะครับเมื่อกี้หลุดนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ หุ้มผ้านะครับเอาแค่หุ้มผ้าธรรมดาธรรมดาพอนะครับผมไม่ต้องแบบพันชิดสนิทเหมือนพัน หางวาล์วนะครับผมถ้าพันหางวาล์วนั้นแน่นอนครับตรงนั้น5องศาแน่ๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหุ้มแป๊บหนึ่งนะครับไม่มีอะไรละ นะครับ <laughs> ทำเป็นรอบที่2ที่3แล้วนะครับผม กำลังทดสอบอยู่นะครับ ไอ้ ที่หนีบเด้งนะครับผมก็เลย ต้องไปเอาที่รัดท่อมารัดนะครับผม เอาเดี๋ยวทดสอบใหม่นะครับ ตอนนี้ระบบแอร์ตัดแล้วนะครับระบบแอร์ต่อนะครับผมมาดูนะครับผม ดูค่าการทำงานนะครับ ค่าทุกอย่างอยู่เท่าเดิมนะครับ ช่วง เห็นไหมครับ9องศานะครับผมอุณหภูมิท่อมี9องศานะครับเป๊ะๆเลยนะครับ มีเด้งบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบ แนบชิดสนิทท่ออะไรเบอร์นั้นนะครับผมเป็นการ เทสอุณหภูมิ คร่าวๆนะครับผมเพื่อใช้เป็นไกด์นะครับว่า โอเคนะครับน้ำยาคุณภาพสูงทุกอย่างดีหมดนะครับ ค่าต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามที่ เราบอกตามที่ผมบอกเนี่ยแหละไม่ได้เราไหนครับผมบอกเนี่ยแหละนะครับผม ของทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นนะครับผม เห็นไหมอุณหภูมิท่อนะครับ จริงๆมัน5นะครับผมแต่ว่าช่างเจให้บวกประมาณ 3-4 องศานะครับเพราะว่ามันไม่ได้พันแบบแนบชิดสนิทอะไรเบอร์นั้นนะครับ แล้วก็การวัด Superheat นะครับเขาต้องวัดกันที่ Expansion Valve นะครับคือทางออกของ Expansion Valve นะครับแต่ช่างเจวัดตรงหัวมุมโช้คนะครับซึ่งไกลมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับผม ประมาณเกือบเกือบเมตรแล้วกันนะครับ ค่าต่างๆมันก็ ไม่ได้จะนิ่งตรงเป๊ะนะครับแต่ถ้าใครอ่านตัวเกรดออกก็จะรู้นะครับว่าโอเคไอ้ที่ช่างเจพูดตรงนะครับผม มาดูอุณหภูมิกันนะครับตอนนี้ นะครับ 6.2 องศานะครับ อันนี้ ระบบแอร์ตัดต่อนะครับตัดต่อดีปกติเลยนะครับ มาเข้าไปดูในรถกันนะครับ นี้เปลี่ยนเป็นตู้นำเข้านะครับ รถวิ่งมา 147,627 กิโลเมตรนะครับ อันนี้อุณหภูมิภายนอก 31 องศาก็ เท่ากับมิเตอร์ช่างเจนะครับทุกอย่างมาตรฐานหมดนะครับ เห็นไหมนะครับไม่ได้พูดไปเรื่อยนะครับ รถวิ่งมา140,000แล้วนะครับช่างเจแจ้งให้รู้เลยนะครับ150,000นะครับชุดคลัตช์คอมเพรสเซอร์นะครับมีแนว อายุการใช้งานไม่ใช่แนวโน้มนะครับอายุการใช้งานนะครับ150,000 กิโลเมตรนะครับพัดลม blower ก็คือลมที่ออกจาก ช่องลมนะครับอายุการใช้งาน150,000นะครับ พัดลมหน้าเครื่อง2ตัวนะครับอายุการใช้งาน150,000เหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า150,000 กิโลเมตรปุ๊บมันพังทันทีทันใดไม่ใช่นะครับ เราต้องแจ้งลูกค้าได้รับรู้ก่อนนะไม่ใช่ว่าลูกค้าแอร์ฉันไม่เย็นฉันมันซ่อมแอร์แล้วนะครับ ใช้ไปเกิด มันไม่หมุนมันเสียโอเคจะได้เข้าใจว่ามันถึงอายุการใช้งานมันนะอาจจะไปถึง200,000ก็ได้นะครับ200,000โลอาจจะเสีย เพราะส่วนใหญ่แล้วยังเจอประมาณ180,000ถึง200,000นะใน Honda เว้นแต่รถในเมืองจะเสียไวหน่อยนะครับเพราะว่ารถไม่ค่อยได้วิ่งนะครับจะติดไฟแดงแต่เป็นส่วนใหญ่แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆมันทำงานตลอดเวลานะครับตอนนี้ก็หนาวนะครับหนาวแล้วอันนี้เรา run 100% นะครับ run ทุกอย่าง 100% นะครับ เรา test ให้เห็นนะครับ ที่ต้องวัด superheat ให้ดูนะครับจะได้รู้ว่าอ้าว เพราะว่ามีคนโทรบอกอย่าไปเชื่อช่าง YouTube มันมากนะมันไม่จริงหรอกนะครับพอดีมีคนสนใจงานอย่างช่างเจเนี่ย แต่ว่าเขา เข้าไปค้นหาในกลุ่ม AC Express แล้วนะครับแต่ว่า ไม่มีอยู่แถวบ้านนะครับก็เลยเอาคลิปงานของช่างเจเนี่ย ไปให้ช่างเขาดูนะครับแล้วอยากทำแบบเนี้ยนะ แล้วช่างเขาไม่ทำให้เขาบอกอย่าไป เชื่อช่าง YouTube นะครับ ก็ทำตามวิธีของเขาไปแล้วก็ความเย็นอะไรต่างๆมันไม่ happy นะครับเจ้าของรถไม่ happy ก็เลยโทรมาเล่าให้ฟังแล้วก็ได้แต่ ทำใจนะครับก็ทำอะไรให้ไม่ได้เพราะอยู่ไกลกันนะผมอยู่เชียงใหม่นะครับผมลืมให้ดูอุณหภูมิในห้องโดยสารที่ผมนั่งอยู่นะ เปิดไฟก่อน ที่ผมนั่งอยู่คือ 20.7 องศานะครับ บริเวณลมตรงนี้นะครับ ไม่ใช่บริเวณลมที่มันส่งออกมานะครับ ส่งออกมานะอยู่ 6 องศากว่าๆนะครับ ห้องโดยสารเย็นแฉ่มยิ้มแฉ่มเลยนะครับ เรียบร้อยครับยังไงก็ ฝากร้านกันด้วยนะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะถ้าต้องการร้านแอร์นะครับ ที่ทำงานแบบ มีมาตรฐานนะครับ ทุกอย่างจับต้องได้นะครับ มีค่าการทำงานทุกอย่างนะครับ เชิญใช้บริการกันได้นะครับ ผมทำคนเดียวนะครับทำช้าหน่อยแต่ว่า มั่นใจได้ว่าโอกาสที่จะผิดพลาดค่อนข้างน้อยนะครับแต่มีนะมีต้องบอกว่าคนเราทุกคนมีโอกาสเกิดความผิดพลาดหมดนะครับ แต่ว่า ผมจะทำให้ไม่ให้เกิดความผิดพลาด หรือถ้ามันผิดพลาดก็จะน้อยที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ